มินาซังคนนิจิวะคมบังวา Setsuna เดส ก็สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับเกม shinobi master senran kagura New New Link อืม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยสำหรับชื่อเกม และชื่อเกมนี่ยาวอีกแล้ว ชื่อเกมยาวๆมาก ก็ในคลิปนี้เราก็จะมาทำการเปิดกาชา ซึ่งในช่วงในเกมนี้ที่เล่นมาก็มีได้ทำมีอีเวนต์ collabo กับ อีกเกมหนึ่ง ซึ่งมีอีเวนต์ collabo มา แล้วก็มีตู้ใหม่เข้ามา
いらっしゃいませ。
ก็คือตู้นี้ ซึ่ง ซึ่งตู้นี้จะมี โบนัสให้ก็คือเปิดสามครั้งแล้วได้ฟรีหนึ่งครั้ง เราก็ หามาได้แค่ร้อยห้าสิบเม็ดอะ เราก็อยากได้เหมือนกันนะในตู้ ดูดีนะ ตัวละครดูดีนะ ตัวละครมาถือว่าดูดีเลย สำหรับในตู้นี้แล้วผู้นำเป็นผู้นำแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
いらっしゃいませ。
มา ไม่พูดทำทำเพ เรามาเปิดกันเลยกว่าที่ ห้าสิบ เม็ดแรก สำหรับเกมนี้เนี่ยหน้า หน้าเปิดกาชานี่จะโหลดนานหน่อย แต่ถ้าโหลดนานไปผมก็อาจจะตัด ตัดไปตอนช่วงที่หน้าไอ้นั่นมาแล้ว แล้วค่อยเอามาใส่ให้ใหม่ โอเค
いざ
มาแล้ว
天寿の定めに。
แต่นี่มันม่านแห่งความเกลือ แต่ไม่รู้ว่าข้างในเราจะมีอะไรหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันจะมีที่ได้หน้าตู้แล้วรู้สึกว่าประตูตรงนี้ต้องเป็นสีรุ้งมันถึงจะได้ แต่นี่คือประตูแบบเบสิกเลย เข้าไปต้องมีพระจันทร์รุ้งไม่ก็ปราสาทรุ้งไม่ก็เสาทอง หรือเปล่า
舞い忍べ。
มีชุดชุดทองมาชุดทองมา นี่คือการันตี การันตี เอส อาร์ อ่า แล้วประตู ประตูตรงนี้คือสีทอง แต่พระจันทร์สีว้าว อันนี้ เอส อาร์
私の出番ね。
ตัวระดับ R ชุดมันก็จะไม่ค่อยมีหน่อย พวกระดับ พวกระดับ R
先生、よろしくね。来ましたね。
อื้อหือ
よろしくお願いします。
R ออกเยอะมาก อันนี้ เอส อาร์
僕だな。
ฮะ เสียงไม่เข้ากับหน้าเลยเจ๊ อ่ะ อันนี้ เอส อาร์ หน้าตู้ไหม
わ、我も先生の役に立ちます。
เป็นอะไรกับชุดว่ายน้ำวะ ไอดีนี้เนี่ย ไอตัวเนี้ยเนี่ย ไอดีผมเนี่ย เป็นอะไรกับชุดว่ายน้ำ
オス、よろしくな。
เป็นอะไรกับชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำออกเยอะมาก
よろしゅうな。
เดี๋ยวเรามีอีกอัน อันสุดท้ายน่าจะการันตีหรือเปล่า รู้สึกว่าหน้ากากอันสุดท้ายมันค่อนข้างจะ นี่ไง มา หน้าตู้ ขอหน้าตู้
が、頑張らせていただきますね。
ก็เอ้ย วนเวียนอยู่กับชุดว่ายน้ำเหรอ ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว ชุดว่ายน้ำ เป็นอะไรกับชุดว่ายน้ำ
いらっしゃいませ。
เป็นอะไรกับชุดว่ายน้ำ อ่ะ มา ต่ออีก ห้าสิบเมตร มา
いざ、天寿の定めに。
โอ้ย ประตูบานแห่งความเกลือ ข้างในก็ไม่รู้ว่าจะอะไร
舞しのべ。
ชุดทองเยอะอยู่ หู ชุดทองเยอะมาก ประตูทองด้วย พระจันทร์ พระจันทร์ขาว โอเค มี
オス、よろしくな。
力を貸してやろう。
ชุดทองเยอะ แต่ก็ได้ เอส อาร์ นะ
任せろ。
ความผมขาวและตาเหลืองว่ะ
僕だな。私の出番ね。よろしくな。
วนเวียนอยู่กับ S S R นี่ไง เอส อาร์ หน้าตู้ ขอหน้าตู้
私の剣技見せて差し上げまし
ก็มากับชุดว่ายน้ำ
オス、
ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว เอ้ายังไม่หมดอีกเหรอ
よろしくな。
อ่ะมาขอหน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้เถอะ
私にお任せですわ。
โอเคดี <laughs> ไม่รู้แต่ดีไว้ก่อนเพราะว่าไม่ได้ชุดว่ายน้ำเออ แล้วได้อย่างอื่นนอกจากชุดว่ายน้ำแล้วถือว่าดี ชุดว่ายน้ำเต็มเลยได้ชุดว่ายน้ำเก่งชิบหาย ชุดว่ายน้ำออกบ่อยมาก
いらっしゃいませ。
เนี่ยนางอ่ะนางอ่ะเนี่ย เนี่ย นี่อันนี้ได้แล้ว เนี่ย หน้าตู้มีห้าตัวเลยนะ ขอหน่อยเถอะ
いらっしゃいませ。
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะหน่อยนะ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  ไป ลุยต่อ ชุดว่ายน้ำมาอีกแน่
いざ天寿の定めに。
ประตูแห่งอย่างนี้อีกแล้ว ขอหน่อยอ่ะหน้าตู้อ่ะ
舞しのべ。
ว้าว ชุดทองให้น้อยมากตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรบอกเลยว่าจะได้ แย่ละจบละชีวิต
よろしく。
ฮะชีวิตนี้ไอ
私の出番ね。
ชีวิตนี้ไอดีนี้ก็ ไม่ต้องพูดว่าชีวิตเนี้ยผมอะวนเวียนอยู่กับความเกลือนะหน้าตู้ไม่เคยได้หรอกนะ
僕だな。
ชีวิตวนเวียนกับชุดว่ายน้ำ <laughs> ออกออกมาก็แต่ละตัวก็ชุดว่ายน้ำทั้งนั้นเลย
私は椿。ま、よろしくね。
อันนี้น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้แล้ว
よろしく。
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ออก เอส เอส อาร์
よろしくお願いします。
เฮ้ยออกเฉย
リン、
นั่นไง
それが私の忍びとしての名だ。
<laughs> สมพรปาก ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว เฮ้ย นะ มา อันนี้คือรอบฟรีละ เราได้รอบฟรีจากการเปิดสาม สามรอบที่ใช้ห้าสิบเพชร อ่ะ รอบฟรี ขอหน่อยอ่ะ หน้าตู้อ่ะ หน้าตู้อ่ะ แบบตัวโคอ่ะ ชุดโคอ่ะ อยากได้มาก ชุดโคลาโบอ่ะ อยากได้มาก เออ เฮ้ย ค้างว่ะ เราต้องมาแล้วแหละ ค้างอย่างเงี้ย โห
いざ天寿の定めに。
อันนี้ก็เร็วมาก
舞い忍べ。
<laughs> เฮ้ย ประตูทอง พระจันทร์ไม่ลุ้ง ปราสาทไม่ทอง โห ชุดดำเยอะมาก โอ้ย รอบฟรีก็ฟรีอ่ะ ก็ฟรีแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
よろしくお願いします。来ましたね。
ทำไมรู้สึกเค็ม
ひばり参上。は、はい。
ทำไมหมุนติ้วขนาดนั้น เรารอลุ้นตัวสุดท้ายเลย
あたしに任せとけって。
เฮ้ย เฮ้ย
ひばり参上。僕だな。
อ้าย มา
私の正義、お見せいたしましょう。
ชุดว่ายน้ำ อืม ชุดว่ายน้ำ อืม ก็ ก็ชุดว่ายน้ำ คือ ตัวละครชุดใส่เกราะ มีเยอะแยะ ชุดเท่ๆ มีเยอะแยะ แต่สิ่งที่เกม เกมเลือกที่จะให้ก็คือชุดว่ายน้ำ นำเท่าไหร่ นำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า เอาเวกไปก็นำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกมให้ก็คือชุดว่ายน้ำ โอ้ เราอุตส่าห์หาเพชรมา หาเพชรมาเพื่อ ได้ชุดว่ายน้ำ เยอะมาก เอ๊ะแล้วความเน็ตไม่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ความจู่ๆเน็ตกระตุกนี่คืออะไร
いらっしゃいませ。
เฮ้อเรากลับมาอยู่กับน่านนี่อีกแล้ว หน้าตู้ตั้งเยอะนะเลดอะ ออกพวกนี้เยอะมากเลยอะ เฮ้อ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  ออกแต่อะไรไม่รู้โคตรเยอะเลย เฮ้ย เศร้าใจเปิดของฟรีดีกว่า อืมของฟรีก็ของฟรีอะ ฟรีสมชื่อเลย
いらっしゃいませ。
ช้ำใจ ช้ำใจแล้วช้ำใจอีก นี่แหละผลประกอบของ การเปิดกาชาก็ ชุดว่ายน้ำ นี่ชุดว่ายน้ำ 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 และก็ นี่ ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ เป็นหนึ่งใบที่ดูว่าเออมันโอเค ที่ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ และนี่ก็ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว ชีวิตวนเวียนอยู่กับชุดว่ายน้ำ เนี่ย ทีมส่วนใหญ่ที่ใส่มาเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวฟรีก็มีในตู้อยู่สองตัวเนี่ย เอ้ยโอเค คลิปนี้ก็ มาเกลืออีกแล้ว มาเกลือนี่ไม่ได้หมายความว่าเราก็ได้เราก็ได้ในตู้ที่ เราก็ได้ในตู้อยู่แต่เราอยากได้พวกตัวหน้าตู้มากกว่า เราอยากได้หน้าตู้มากกว่า ก็สำหรับใครที่ชอบก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยสำหรับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ